ใจเย็นไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้สองปืนแล้วเดี๋ยวทิ้งเลยว่าเดี๋ยวต้องอ่านหมาย
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอเค
เอาแบบธรรมชาติได้ แจ้งมาธรรมชาติเลย
ก็ นะอย่างพิบูลสงคราม22นะ ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนท์จังหวัดนนท์ภายในอายุความไปส่ง
ผมขอช่วยโทรศัพท์คาร์บอสได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวให้ติดต่อตลอด ไปส่งที่นครบาลโคคามนะครับภายในอายุความ10 ปี นับแต่19พฤศจิกา66ไม่เกิน19พฤศจิกาเสียญาติได้ตลอดเวลาติดต่อหัวหน้าอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่าตอนนี้ต้องไปกับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่นะ
เดี๋ยวพี่ให้โทร
แป๊บนึงโอเค
ก็โทรมาตามแล้วมาแจ้งผมจับเนี่ยเหรอ
โทรในรถ
ก็คือเรามีหมายจับเนาะคือของผมเนี่ยมา
หมายจับ
กลับไปเรื่องกันไหม นั่นร่วมงานเราอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอกให้โอเคไหม
นี่บุหรี่มีสองฝั่งนะ
เรียกป้าหมายมาคุยหน่อยได้ไหม
บอกป้ามาก่อน
พอดูดบุหรี่ได้ไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปไหนอีกที
ดูก่อนนะ
ผมผู้ต้องหา
ให้ดูก่อน
แต่โทรแจ้งญาติ
เพื่อฝากอะไรไหม
สองอันเนี่ย
เอาให้ดูเรียไหมเดี๋ยวฝาก ตั้งก่อน
ที่ไปทำงานแจ้งมันจับเลย
ที่นั่นผมฝากรถไว้กับพนักงานนะ
ใครแล้ว
รถอยู่นี่นะมาเอาด้วยนะกัน
ฝากกุญแจรถให้พี่เขาด้วย
รถอยู่นี่นะเนี่ยรถอยู่ที่พระรามสองเนี่ยรถเรือพิซซ่า เรือพิซซ่าพระรามสองอะไหนดำอ่ะ เขาเรียกไปทำงานมาแจ้งเราจับเนี่ยนะ คุณแฟงอ่ะคุณแฟงอ่ะ เขาแจ้งความไว้แล้วเรียกผมมาทำงานแล้วเอาตำรวจมาจับเนี่ยนะ จับแล้วเนี่ย อ้าว โดนจับแล้วเนี่ยก็เขาเรียกแจ้งความมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
มานพ เราถูกจับตามหมายจับนะตำรวจชุดจับกุมได้ทำร้ายร่างกายไหม บังคับจิตใจไหม เราไม่ได้รับบาดเจ็บจากการจับกุมนะโอเคนะ